ค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้คุณแม่ไม่ออกนามเนาะค่ะเพิ่นกะ โทรหาแต่เช้าเนาะค่ะเพิ่นว่าสิย้ำโค้งสุดท้ายให้เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดติดตามกด Subscribe เนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้อง แอดก็สิต่อสายว่าโค้งสุดท้ายคุณแม่เพิ่นสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ
จ้า
สวัสดีค่ะ
เบิกทราบแม่ขอโทษนะลูกหลานแม่เบิดเงินแม่โทรศัพท์แม่ก็เลยบ่ได้บอกกับลูก
เป็นจั่งใดคือว่าเบิดเงินตังในโทรศัพท์เบิด
ในโทรศัพท์มันเบิดเงินแม่ลูกแม่ไม่ได้ไปเติมแม่ลูกหล่ะ
จ้า จ้าบ่เป็นหยังเดี๋ยวลูกโทรหาแม่
แม่ ไปเข้าลูก ตา
ของแม่เขามาจักงวดแล้วก็ค่ะคือแม่นแท้
มันเข้ามาทุกงวดเด้อล่ะ
อืม
พูดถึงอันที่พูดถึงเลขวิ่งนะเลขสองตัวมันก็เข้ามาดูอยู่แต่ว่าเลขวิ่งน่ะมันชั่วเด้อลูก
จ้า
เลขวิ่งน่ะชั่วทุกงวดละเลขวิ่งนะลูก
งวดนี้วิ่งตัวใดก่อนค่ะ
ตัวนี้มันมา1กับ0แม่ลูกล่ะ
อืมมาหนึ่งกับศูนย์
อันแม่พัน มักหนึ่งหลายกว่า
อ่า
บัดนี้นี่เลขที่แม่ให้ไปในโลกเบิกทรัพย์
งวด จ้า
บ่ขาดเด้ค่ะ
ค่ะ
แม่ค่ะแม่บ่มีพลาดละแม่ว่า แม่ก็ยังซื้อบ่ได้เลย
เอ๊ะมันอั้นแล้วบ่
เขา ฮะ
ปล่อยจนอั้นเลย
อันบ่ซื้อบ่ได้แม่ลูกแม่ได้ตัวละหน่อยๆนึง
อืม
อันลอตเตอรี่ก็บ่มีเลขก็บ่มีหยังก็บ่มีเลยแม่ลูกแม่ก็เลยบ่ได้ อันถือก็สิบ่ได้หยังดอกงวดนี้นะพ่อแม่เรียกมักแม่มักหาหนึ่งแม่ลูกอะ
โอ้
เลขนะ ถ้ามันมาแบบนี้
แม่ปล่อยแต่ต่องวด เลขแม่มาจั่งใดก่อค่ะ
คะ โอ้เรื่องแม่นี่นะ
จ้าฝันหรือว่าจั่งใดคือแม่น
เพิ่น โอ้ หลวงปู่น่ะปู่เทพน่ะเพิ่นให้แม่ไว้ตั้งแต่เป็น10 ปีแล้ว
จ้า
เพิ่นให้เลขลบของแม่น่ะ เพิ่นให้แม่เอามาลบน่ะ
ค่ะ
เพิ่นก็เลยว่าถ้าเลขออกเด้อลูกเด้อเอาตัวนี้มาลบเด้อ แม่ก็เลยเฮ็ดติดตามเพิ่นมาตลอดแม่ก็บวกผิดถูกในที่จริงแม่ก็บ่เข้าใจเนาะลูกเนาะ
จ้า
บัดนี้แม่ยังค่อยมาแจ้งออกมาแจ้งออกมาได้ นี่แหละ2-3 ปีนี่ลูกไปแจ้ง
ก็เลยถือสู้งวด
ชัด ได้สุงวดแล้วเลขวิ่งนะลูก
อืมฝันดีบ่แม่งวดนี่
นี่ อันแม่บ่แม่นฝันดอกแม่ก็ว่าแม่บ่ฝันล่ะเพิ่นเอาแหวนเพชรมันสวมใส่มือให้แม่โอ้ยวงใหญ่หลายเหลี่ยมยก
อ
อันื
ม
แม่สะอ่อนแม่คนเชียงลูกแม่ อันแม่ก็ว่าแม่บ่ฝันเด้อล่ะลูก
ค่ะ
แม่บอกเบิ่งนิ้วแม่จะมาเหลี่ยมกันดอกก็เดี๋ยวพาแหวนยังมาวงใหญ่มางามแต่กันแม่ว่าเด้
ค่ะ
<laughs> บ่แม่นเลขแม่สิถือ
จังว่าบ่แม่นเข้าแล้วบ่นี่
มันก็สิบ่เข้าหรือฮะ <laughs> บัดที่นี่อันองค์เพิ่นให้8มันมาละลงมันเนี่ย
จ้า
8กับ8บัดนี้เลขเศษหนึ่งนะเลขเศษหนึ่ง8มันก็ต้องมา81กับ89เป็นซั่นแม่ลูก19 18เป็นซั่นเนาะคันว่าซั่นก็09เป็นซั่นแม่ลูกเลข
มี81นำบ่จ้า
นี่ฮะแม่ก็กันไว้ซื่อแม่ก็บ่ฮู้ดอกแต่ว่าเป็นเลขบนเด้อล่ะ
ค่ะ81 กับตัวใดก็แม่
หลัก มันมี81 89 80 85 8ไม่กันไว้ซื่อได้นะฮะแม่บอกไว้ซื่อเด้อแม่นว่าแม่เท่ากับอันจะว่ากันเด้อลูกเด้อคือแม่กันไว้ซื่อเพิ่นให้8เนาะลูกเนาะแถวนี้เพิ่นองค์เพิ่นขึ้นให้8นั่นแหม
จ้า จ้า จ้า
8ก็บ่ถ้าว่าแม่น89หรือ81 80หรือ85นี่ก็ต้องเป็น90
จ้า
บัดนี้เลขของแม่กายพันมาตรงกันกับแม่ได้แม่ก็บวกอีกแบบนึงเนาะลบอีกแบบนึง
จ้า
มันสามารถใน902แม่ล่ะแต่ที่จริง29นี่บ่ออกเลยลูกบ่เคยออกในประวัติเลยล่ะเลข29นี่
อืม อืมมายากกันบ่
มันจะเป็นออก 9 9ฮะมันจะออก902เป็นซั่นเด้อลูก
ค่ะ
สามารถ แต่ว่า29นี่มันออกยากยากเบิกทรัพย์แม่เบิ่งย้อนหลังไปมันบ่มีคำว่า927จังซี่มันออกอยู่เด้อลูก
จ้า
902สิออกอยู่หันมันออก209แม่นบ่ล่ะลูก
จ้า
มันจะออกไปจังซี่ไหมถ้า29นี่แต่ก็บ่มีขายดอกว่า มันบ่มีขายดอกแม่ ก็เลยบ่ซื้อแม่ลูกหล่ะแม่ก็เลยมาซื้อแต่เลขอะ902ไว้แม่ลูก
ค่ะสามตัวของแม่มีตัวใดแน่ค่ะชุดสามตัว
บัดนี้ สามตัวของแม่นะอันแม่ก็บ่ฮู้ว่าอันนั้นมันสิเป็นบนมาปกติก็เป็นบนเป็นบนส่วนใหญ่เด้อลูก
จ้า
905ที่แม่ให้ไปน่ะ9501น่ะ มันจะออกมามันจะออก905 951ไปเนี่ยเรื่อยไหมลูกมันจะออกมาเรื่อยในตัวเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
มันเข้าล่างลงล่างสองงวดแล้ว เพราะหันมันลงหาหนึ่งเลขตัวเดียวกันได้นี่ลูกเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
เลขตัวเดียวกันว่าหันมันมาหาหนึ่งหาหนึ่งล่างมาหาศูนย์ล่างที่ไหมลูกเนี่ยมันมาตัวเดียวกันเนี่ย
จ้า
เลขเศษตัวเดียวกันก็เลยไม่ได้หาศูนย์ล่างก็หาหนึ่งล่างว่าหันเนาะลูกหลานเนาะติดกันเลย
จ้า แม่นละต่องวด
ค่ะบัดนี้มาตัวเดียวกันอีกแล้วเนี่ยมาตัวเดียวกันอีกแล้วเนี่ยแม่เห็ดมาเลยมันก็เดินมันก็หาหนึ่งหาศูนย์หาเก้าไม่ลงละ เดี๋ยวแม่นั่งอันแม่นั่งอัน ไอ้พวก FC แม่นั่งเบิ้ง แม่นั่งเบิ้งช่องอันหนึ่ง
แม่อันแม่อัน
บัดนี้แม่
เฮาเอาแต่เลขเฮานี่ล่ะอัน เว้าถึงมางวดวันที่1เมษายนนี่แม่ฟันธงมาตัวใดแน่ค่ะเลขแม่
ต้นตัวนี้เน้นเลยนะล่ะที่แม่ให้ไปก่อนนี่เน้นเลยค่ะ
ค่ะ อัน
แม่เห็นเลข
905นี่ก็เอาคือเก่าแม่นบ่จ้ะ
อันไหนค่ะ
905นี่เอาบ่
อันนี้เป็นหลักเลยได้อค่ะลูก
อืม
เป็นหลักเลยเหรอบ่ไม่มาพลาดยากเลยค่ะพลาดยากเลยหลักนี่
ค่ะ ค่ะ
เจ๊แม่ก็ยังให้ซื้อทั้งล่างทั้งบนเนาะลูกเนาะเพราะมันก็บ่แน่เนาะ
ค่ะ
บัดนี้แม่ไปนั่งเห็น95ที่แม่จะบอกให้ฟังเนี่ย
จ้ะ
แม่ไปนั่งเห็น95 95ตัวใหญ่ใหญ่เด้อบัดที่นี่ อันแม่ไปเบิ่งช่องนึงที่แม่นั่งเบิ่งเขาอยู่พันบ่ได้นั่งเบิ่งเขาไปเห็นแตะเลขอยู่หลังเขาไม่รู้95นะ
จ้ะ
อยู่หลังเขาเห็นไหมแม่บ่ได้ไปสนใจอันช่องอื่นดอกแต่ว่าแม่นั่งเบิ่งเขาเบาหรือแม่พันไปแทนที่สิเบิ่งเขาพันไปเบิ่งเห็น95กันไหมลูก
อื
95 ใหญ่ๆจักแม่นหรือบ่แม่นดอกว่าแต่มันเห็นเนาะลูกเนาะเขาก็เว้าไปตาม
ม ค่ะ
ค่ะแต่แม่มั่นใจนะลูกเลขที่แม่ให้ไปก่อน
มัน
FC โทรมาถามแม่ก็ให้เจ้าตัวนี้แม่ไม่อยากบอกหลายตัวมันหลายตัวมันก็หลายเงิน
แม่มักตัวใดค่ะแขนแขน
ได้มาแข่งๆก็มา95 91เอามากันนี่ล่ะค่ะ95แม่มัก51เด้อมักสุดๆเลย
ค่ะ กับ 95บ่
ค่ะมัก 95 51 50นี่แม่มักสุดเลยค่ะ
จ้ะสิวงไว้ตัวแม่มักกันนะสำหรับผู้งบน้อย หลักแปดเด้แม่หลักแปดว่าเอาแม่นบ่
ค่ะ แล้วเลยแม่ก็บ่ซื้อได้อล่ะ แม่ก็บ่ซื้อที่แม่บ่ค่อยมักหรือจังไหนบุจนมันออกมาก็บ่ว่า <laughs> แม่บ่มัก แม่อันแต่ว่าอันพวกบอก FC เขาก็ซื้ออยู่คนละ10 20 บาทข้างๆบ้านเนี่ยแหละลูก
อืมอืม
แต่ว่าแม่หันบ่เอา
81 89 80 85นี่เอาบ่
แม่บ่ซื้อค่ะเพราะว่าแม่ติดเล่นรักนั่นเพราะแรงนั้นมันแน่นอน
โอ้เอาออกเนาะซั่นเนาะ
เอาบ่เอาออกดอกให้เพิ่นได้ซื้อผู้เพิ่นมากลูก
โอ้ให้เพิ่นเบิ่งเพื่อเพิ่นมักเนาะ
ผู้เพิ่น ค่ะแล้วแค่เพิ่นมากแต่ว่าเฮาก็บ่ได้ไป
เพิ่นก็
ว่าแน่แต่ว่าเลขหลักนั่นมันแน่นอนหลักอันก้อนนั่น
จ้ะ เขาก็สิเอานำแม่ว่าแม่ว่าตัวใดมาเขาก็สิว่าตัวนั้นแหล้ว FC
ค่ะเดี๋ยวบัดนี้นี่ถ้าแม่นเลขออกอันนั้นงวดนี้แล้วนะหลังมันจะฮู้เลขวิ่งทันทีเลยแม่ลูก
อืม
ถ้ามันออกแล้วมันจะฮู้เลขวิ่งทันทีเลย
ค่ะ
งวดนี้จะมา1กับ0ค่ะ1กับ0เนี่ยต้องมาตัวหนึ่งแม่เลยมักหนึ่งใส่ไม่ลูกเลขล่างน่ะ
51นี่เนาะแม่เนาะ
แม่มาหาหนึ่งหลายแม่หาซื้อบ่ได้เด้อเท่าใดแม่ก็ซื้อซั่นนี่
จ้าอืมจนอั้นจนซื้อบ่ได้
แม่ไปกุ้งแม่ก็ซื้อว่าเท่าหาหนึ่ง
ค่ะ หาซื้อไม่ได้คือ 51 นะคะ ดังเนาะค่ะเนาะเลขชุดนี้
ค่ะ ค่ะ
ล่างบ่จ้ะนี่มัก
หาว่า
เลขล่างบ่
แม่บ่ฮู้โดยมากมันมาลางสองงวดแล้วเด้อล่ะมันมาหาหนึ่งก็หาศูนย์มาสองงวดแล้วแม่ก็ยันมาลางอีกอยู่เถอะ
พิจารณาเบิ่งเนาะบนล่างกลับด้วยค่ะ เป็นแนวทางนะคะ
มัน ถ้ามันโอนเบอร์ครับถ้ามันบ่มาลางเด้อถ้ามันบ่มาลาง950
จ้า
905 951ต้องให้เห็นแน่นอน